มีต้นไม้หนึ่งต้นอยู่ตรงกลาง เราต้องทำการปลูกเจ้าดอกเดซี่นะฮะ100 บาทนี่คือเกมแนว Plants vs Zombies ในรูปแบบใหม่นะฮะอ๋อปลูกเป็นเมล็ดด้วยเฮ้ยโตแล้วเดซี่ แล้วไหนศัตรูล่ะไม่เห็นมาเลย อ๋อนี่ต้อง spawn 3แถวนี่คือปีศาจที่เราต้องสู้ ไม่ใช่ซอมบี้ อ๋อเก็บเงินจากศัตรูฮะศัตรู drop เงิน ศัตรู drop เงินมาเอ้ยจะโดนกินแล้ว ไม่ ผ่านเรียบร้อย อันที่2คืออันนี้เป็น damage เมื่อเดินผ่านเป็นกับดักนั่นเองเจ้าต้นไม้ไม่ต้องเป็นห่วง เราปกป้องนายเอง มาเลยเจ้าปีศาจ ไม่รู้มีกี่ตัวนะฮะมีกี่แบบ มาจากด้านบนอ้าว ข้างล่างก็มา โอ้ข้างบนมาเยอะมากเอาเงินมา ปลูกได้หรือเปล่าระหว่างเวฟน่าจะปลูกได้นะ75อ่ะวางก่อนตรงนี้ เหยียบโดนไหมเนี่ยมองไม่เห็น ต้นไม้บังโอเคเรียบร้อย เวฟต่อไปมาซ้ายขวาเลย โอเค <laughs> ไม่ได้มีความเป็นระเบียบเลย ยังไม่ยากฮะตรงนี้ ไม่โดนเลยรอบนี้ดีมาก แสดงว่าแต่ละรอบเนี่ยถ้าเกิดกำจัดหมดก็คือจะมีเหมือนเป็นโบนัสให้โอ้โหอันนี้มาเยอะมาก ข้างล่างไม่มีเลยอะหนาม ซื้อได้ไหม ซื้อได้ซื้อได้ เหยียบเลยครับเหยียบเลย เหยียบเลยครับ อือฮึ เน้นหนามก็ดีเรียบร้อยหมดเวฟ ได้มา1,000ฮะ หนามมีประโยชน์มีประโยชน์ใช้ได้อยู่ ดูตรงที่เขาเหยียบ ตรงไหนที่เขาเหยียบได้เยอะๆเหยียบเยอะๆเราก็ปลูกหนามไป เน้นหนามดีกว่า ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ เงินมาเงินมา เงินมาเงินมาเงินมา อันนี้ไป อันนี้ไป อันนี้ไปหมดแล้ว เงิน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  ยังไม่หมดฮะ เวฟหนึ่งค่อนข้างนานอยู่ ศัตรูมีแค่ตัวเดียวเหรอ พืชเนี่ยมีอีกนะฮะตรงนี้ปิดอยู่ unlock unlock อ๋อ wave 15 wave 10 wave 5ปลดล็อกจาก wave แต่ศัตรูเหมือนจะมีแค่ตัวเดียว เก็บมา ตรงนี้หนามหน่อยหนามหน่อย โอ้ได้มาอีก1,000โอเค wave ต่อไปนะครับ เดซี่มาเพิ่มดีไหม ตรงนี้ อย่างละหนึ่ง หัวใจคือ HP ของต้นไม้ใหญ่ธงนี้น่าจะเป็น wave แล้วก็อันนี้คือ เอามาแล้วอ๋อยังไม่ได้กดเลย อันนี้คือจำนวนศัตรู auto เองเลยฮะ มาเลยมาเลยมาเลย หนามมาโอ้ตัวใหม่นี่ โอ้ยิงได้ด้วย โอ้เอาแล้ว ยิงได้ด้วยยิงได้ด้วย เพราะฉะนั้นเดซี่เยอะๆไม่น่าจะ work ตอนนี้เพราะว่าตัวยิงมา เน้นเหยียบหนามดีกว่า โอ้ไม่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  จะโดนกินไหม จะโดนกินไหม ด้านซ้าย อู้ อ่ะปลดล็อกตัวใหม่เป็นเหมือนวอลนัทนะฮะเป็นกำแพง250แพงมากฮะแต่ว่า อย่างนั้นเราค่อยวางดูก่อนว่าศัตรูมาด้านไหนที่ โอ้โหโตไม่ทันครับไปแล้วหนึ่งต้น ต้นที่สอง อ่าฮะวางแผนพลาด ไม่นะ ไม่น่าจะรอด <laughs> เงินไม่มีแล้ว โอ้ยโดนกัด เงินมาเงินมาเงินมา เงินมาเงินมา ตัวยิงไม่มีเอ๊ะผมคลิกได้เหรอไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ เดซี่ยิง นึกว่าช่วยคลิกยิงได้ ระยะยิงไกลมากโอ้ข้างบนไปแล้วหนึ่ง มาต้นหนึ่ง โอ้โหขวาซ้าย เริ่มหายไปเหลือข้างล่าง จะรอดไหมเนี่ยเวฟหน้า ถ้าทางไม่น่าจะรอดฮะเวฟหน้า ยังไม่หมด <laughs> โอ้โห ไม่น่าจะรอดอันนี้ เดซี่สู้เขาเดซี่สู้เขา เงินมาเงินมา หนามมาหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เกือบเกือบเกือบ เดซี่สู้เขาเดซี่ โอ้โห หายไปเยอะเลยฮะ เวฟที่7นะฮะ400กว่าตัวไปแล้วศัตรูมี2แบบยิงได้ กับเดินปกติ คงต้องเน้นหนามรอบนอกให้เยอะๆ เพราะว่าเข้ามายิงใกล้มาก ยิงก่อนที่เขาจะมาสองต้นนี้ยังไม่โตรีบโตโอ้โหโดนยิงก่อนจัดการแล้ว อย่าพึ่ง ยิง ยิงดีมาก เข้ามาไกลแล้วครับเข้ามาไกลแล้ว โอ้โหโดนกัด ซื้ออะไรไม่ได้เลย โอ้เลือดเหลือ95อย่าให้บุกเข้ามาข้างในอย่าให้มาถึงข้างใน โอ้โห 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 ไม่เหลือแล้วเดซี่โอ้ อร่อยอร่อยเลย โอเคเข้าใจแล้วเอาใหม่ เราต้องวางแผนใหม่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เน้นเดซี่ครับถ้ายื่นออกไปตัวเดียวเนี่ยไม่น่าจะ work เพราะว่าโดนยิงอยู่ในระยะ แต่ถ้าเกิดเขาเดินเข้ามาใกล้ๆเพื่อนก็ช่วยยิงได้ ตรงไหนตรงไหนที่ไม่มีหนามตรงนี้ โอ้ยมาหลายตัวเลยด้านนี้ โอเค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 เงิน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  ข้างล่างก็มาเยอะข้างบนก็มาเยอะ โอ้รอบนี้ศึกหนักเลย หายไปเยอะเลยฮะด้านขวา หายไปเยอะมากเติมก่อน ตรงนี้ รีบโตรีบโตโอ้ยไม่ทันอะ มาเร็วเกิน ยังไม่ทันได้ยิงเลยครับ โตไม่ทัน ไม่ควรวางในเวฟถ้าไม่จำเป็นจริงๆมันโตไม่ทัน โอเค นะโอ้ตัวใหม่ ตัวใหม่มา ตัวนี้ทำอะไร ตัวนี้ทำอะไรโอ้เดินเร็วมากเดินเร็วมาก โอ้โหโอ้โหเดินเร็วมากครับ โอ้กินด้วยโหโตไม่ทันแน่เลยอย่างนี้ แย่แล้วไม่ยิงฮะแต่ว่ากิน กิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยกิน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  เฮ้ยยังไม่โตเลยรีบโตเร็ว มาแล้ว ตัวยิงมาก่อน นั่นแหละโอ้ได้ยิงจนได้ ตัวกินมาแล้วตัวกินมาแล้ว โอ้โหโอ้โหเคี้ยวกันอร่อย เออฮะ ไม่ ปลูกเร็วปลูกเร็ว ปลูกก่อนปลูกก่อน จะได้รีบโต มันต้องมีหนามบ้างมีตัวยิงบ้างแต่กำแพงไม่ต้องเลย ไม่ใช่ประโยชน์เลย ยังไม่หมดเว็บสุดท้าย ว่าและเป็นตัวกิน เดินเร็ว เตรียมตัว เตรียมตัวรับมือให้ดี ฮะยิงก่อนที่จะโดนกิน ยิงก่อนที่จะโดนกิน อยู่ครบไหม หายไปบางตัว แต่ถือว่าโอเค โอ้ได้ตัวใหม่มา missile ครับ missile เบล เอาตัวข้างในออกไปสักตัวไหมฮะรอบละตัว เพราะว่า น่าจะยิงแบบ ยิงจากข้างในออกไปข้างนอกได้นะฮะ ส่วนเจ้าเดซี่ก็เหมือนเดิมทำหน้าที่ อันนี้วางไปแล้วรอโตรอโต ตรงนี้ ไม่เห็นยิงเลย missile เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่าเขาไว้ยิงอันนี้หรือเปล่า พวกที่บินมา anti-air จริงด้วยจริงด้วย โอ้เอาไว้ใช้ตัวที่บินมาฮะโอ้ นี่ไงตัวบินเพิ่งจะมาตัวบินคือหนามทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แล้วเดซี่ยิงได้ไหม โอ้ตัวบินมาเยอะเลย ตัวบินมาเยอะเลยครับโอ้ต้องแบ่งพื้นที่ในการปลูกอ่ะ ยิงไกลได้ อือฮึ อือฮึ โอ้ข้างล่างแหว่งแล้ว อันนี้ตัวหนึ่ง อือฮึ รีบโตเลยครับคุณโอมาแล้วครับตัวกิน รอก่อนรอก่อนรอก่อน เอาน้ำไป อือฮึ เสียงเคี้ยวอร่อยมากโอ้โหข้างล่าง ไม่ อ่ะฮะ โอ้ ยิงนัดเดียว โอ้โหตรงนี้แหว่งแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รีบปลูกรีบปลูก ตัวบินมาแล้วฮะ ตัวบินยังไม่ใช่ปัญหาตอนนี้เพราะว่า ไม่ทำ damage ข้างล่าง ผมก็เล่นไปได้ไกลอยู่นะ ตัวกินมาตัวกินมา อือฮึ อือฮึมาเลยมาเลยมาเลย มากันเลยครับตรงนี้ไม่มีตัวยิงไม่มีตัวกินปลูกไปเลย รอโตรอโต หมดยัง หมดแล้ว สบายมากอ้าวมีตัวใหม่อันนี้อะไรเนี่ย Fertilizer อ๋อปลูกได้เร็วขึ้นฮะ เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยอ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนสนุกดีแต่ว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะแต่ละเวฟต้องนั่งรอกว่าเขาจะเดินมา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ